ถ้าไม่หมดแล้วนี่
ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ไม่
ไม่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 ค่ะ
โอเคโอเค ไม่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  โอเค
ค่ะ
ปลาส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรแล้ว
เอ่อปลาส้มเหรอคะ
Orange fish
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
sour fish
อ๋อ sour fish
sour fish
มันต้องปลามันต้อง orange fish แม่ไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่ orange fish นะคะมันไม่ใช่ส้มแป้นนะคะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
อ๋อครับครับ
ที่เป็นการหมักอาหารทำให้อาหารเราได้กินนานแล้วก็ลักษณะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายอาหารอยู่เดี๋ยวตอนนั้นค่อยพูด
โอเคค่ะ เห็นไหมมันจะพูดไม่พูดแล้ว
เดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวให้พูด ต่อไปก่อนต่อไปก่อน ต่อไม่ก่อน
ใครจะกินหอยลายไปหน้าโลตัสเลยนะคะโลละห้าสิบบาท
หอยลายหน้าโลตัสครับ
ที่หน้าโลตัสบางเทานะคะ
อันนี้ เอาพูดเลยครับอันนี้คือหอยอะไรครับที่โชว์อยู่ครับหอยอะไรเอ่ย
หอยลายแล้วก็มีหอยนางรมนะคะ
หอยนางรมหอยใหญ่นี่หอยอะไรครับหอยใหญ่นี้
หอยใหญ่ก็คือหอยใหญ่นี่แหละค่ะหอยนางหอยนี่แหละหอยใหญ่ที่สุดแล้ว
อ๋อใหญ่ที่สุดแล้วหอยสีอะไรครับผม
อ่า อ๋อไอ้นี่หอยลายเนี่ยถ้าไม่ลายให้เอาตังค์มาคืนเลยนะคะ
อ๋อ ถ้าไม่มีลายก็ให้เอามาคืนได้
ใช่ที่หน้าโลตัสผัดเชทะเลนะคะ
อ๋อโอเคหน้าโลตัส ครับผม
โลละห้าสิบบาทมามาต้องถ้ามาซื้อก็สี่สี่โมงเย็นนะคะ
อ๋อเปิดเปิดเปิดกี่โมงเปิดกี่โมงเปิดกี่โมง
สี่โมงเย็น
เปิดสี่โมงเย็น
และตอนเช้าก็ไปที่หน้ามัสยิดฟาโรนะคะ
อ๋อ
ตอนเช้าหกราวๆเจ็ดเจ็ดโมงค่ะ
แล้วถ้าโลตัสปิดจะไปเจอที่ไหนอะ
ที่ถ้าโลตัสปิดไม่มีการปิดค่ะโลตัสเปิดตลอดนะคะเพราะว่ามันไม่เจ๊ง
โลตัสเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่เซเว่น
ใช่มันไม่เจ๊งมันไม่เจ๊งลงบนเฟซบุ๊กค่ะบานจิกจังอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวลง YouTube ให้เดี๋ยว
นี่นะคะลูกใหญ่
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้ม หวายยิ้มหน่อยอ่าห้อย